สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววริศราพรเจริญวิวัฒน์นะคะ เลขที่ สิบแปด ค่ะ Section สามแปดหนึ่งสาม นะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการทำผมสำหรับสาวผมสั้นที่อาจจะเร่งรีบในการออกไปเรียนหรือว่าออกไปทำงานนะคะ เรามีวิธีมาแนะนำง่ายๆเลยค่ะ ทรงผมที่เราจะทำวันนี้ก็คือมัดแกะสองข้างค่ะ แต่ว่าเราจะเพิ่มไอเทมทำให้เราดูหน้าเหล็กลงนะคะ ก็คือหนีโบสีแดง เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มแรกนะคะก็คือแบ่งผมเป็นแกละก็คือแบ่งเป็นสองข้าง เราไม่จำเป็นต้องใช้หวีก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้อยากได้ทรงที่มันแบบดูเรียบแล้วก็ดูเป็นทางการเกินไป เราอยากได้ทรงที่มันดูน่ารักแล้วก็สบายๆนะคะ แล้วก็ทำง่ายๆในเวลาเร่งรีบ นี่แล้วเราก็จัดทรง ให้มันเข้าดูจบแล้วก็ อันนี้เลยที่เราขาดไม่ได้ แล้วก็ผูกโบธรรมดาค่ะ ผูกปกติ จะเปลี่ยนสีก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าสีแดงก็จะทำให้เราดูเด่นหน่อย ยิ่งถ้าผู้หญิงขาวเรายิ่งใช้สีแดงเราจะยิ่งขับผิวให้เราขาวขึ้น เราสามารถปรับสีตามชุดตามการสไตล์แต่งตัวเราก็ได้ แต่อันนี้เราจะมาเน้นแบบว่าเป็นสาวเกาหลี น่ารักน่ารัก แอบแบล แล้วก็เลยต้องใช้เป็นโบลายสกอตสีแดงนะคะ เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับชุดนักศึกษาก็ได้ ถ้าที่มอไม่เคร่งเครียดเรื่องการแต่งตัวเท่าไหร่ แค่นี้เราก็ได้ทรงผมสำหรับสาวผมสั้น แล้วก็เราสามารถทำได้ในวันที่เราเร่งรีบนะคะ แล้วก็อีกไอเทมหนึ่งที่อยากจะแนะนำเพิ่มก็คืออันนี้ เขาเรียกว่า Tattoo Choker นะคะ ที่ตอนนี้เราจะเห็นในไอดอลเนี่ยหลายคนเขานำมาใส่กัน แล้วก็สามารถนำมาใส่เพิ่มเพิ่มสไตล์ให้เราก็ได้ นี่เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับชุดนักศึกษาได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดการนำเสนอแล้ว สวัสดีค่ะ